สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ ข่าวหกบ้านหนองอีเลิงครับ มา นี่ก็มาเอาเพิงหลวง ช่วงนี้หนาแล้งครับเพิงหลวงออก มาซองเบิงอยู่อั่น ทางหัวข่าว ครับน้ำโขกน้ำปลาเดี๋ยวไปซองเบิงก่อนว่าห้างมันอยู่หม่องไหน โอ้โอ้ชน อยู่ โอ้ตรงนี้เป็นสาเข้าเจ้าพี่น้องเลย อันนี้สาส่วนโตด้วยครับนี่เข้าเจ้าขุดไว้สำหรับ อ่าปลูกมันปลูกอ้อยสูบน้ำยามหนาแล้ง นี่ครับ <coughs> เพิ่นว่าอยู่แถวนี้โอ้โห เห็นแล้วครับพี่น้องป้าทางบักไง เห็นไหมเห็นไหมครับ ไอ้กล้องโกโปรมันอาจสิส่องบ่ได้เนาะ แต่ว่ากล้องไอ้ มือถือเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ใหญ่จริงพี่น้องเห็นบ่ครับ ตรงนั้นครับอันนี้กล้อง มือถือเดี๋ยวผมจะ ใส่มือถือซูมเบิ่งนะครับ เอ่อถ่ายผู้เดียวมันก็สิ เอ่อเป็น ยากๆหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเย็นๆ อ่ะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน ทีมงานเพิ่นกำลังตามมาครับ เดี๋ยวเพิ่นอยู่ทางนอกพุ่นล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมแล้วก็ถ่ายภาพก่อนครับพี่น้องครับ
เออมันแล้วแต่ห้าง บางห้างมันก็บ่บ่ดุบางห้างก็ดุ
แป๊บหนึ่งนะครับซูมสุดยอดเลย มันสิได้พอดีพอดีเลยแต่ตัวนี้ก็ได้เด้
อืม ผมจะขึ้นยากขึ้นแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้าสิบ่มันต้องมีอีรุ่นหอยข้อแบบหนึ่ง
บัดนี้
ใหญ่อีหลี ห้างใหญ่จนเป็นตาย้านไหมบ่กล้าเข้าใกล้เลยครับฮะ
อันกล้องถ่ายชัดบ่
กล้องมันบ่ชัดแล้วเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ บ่ชัดครับเนี่ยแต่ตัวนี้ซูมได้ตัวมือถือนี่ซูมซูมได้เพียงแต่ว่า ผมหามุม ผมต้องไปลี้ทางพุ่นได้บ่ ลี้ในในได้บ่ ผมหามุมก่อน ครับพี่น้อง
พูดไปเลยครับบัดนี้ครับ
มัน บ่ได้ภาพ เพราะว่าเฮา ผมก็สิมาลี้ถ่ายอยู่ไกลๆพี่ อยู่อยู่ผมอยู่แถวนี้ได้บ่ เสี่ยงไว้บ่ นึกวัด วัด
ฮะ
ผมอยู่แถวนี้เสี่ยงไว้บ่อยู่หลังเจ้าอ่ะ เพีย
ถ้าถ้ามันไปกวนก็ค่อยขยับเอาครับ
โอ้ย เสี่ยงอยู่ตัวขนาด ผมว่าเสี่ยงอยู่ผมถอยดีกว่า พูนพี่น้อง พูนนะเพิ่นเอาอยู่ในในเพิ่นครับ ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ ปูนพี่น้องเอ้ย อัน ภาพคือสิบ่ได้งามๆดอกครับเพราะว่า ผู้ถ่ายก็ลี้ถ่ายเอาครับ ตากล้องอีกทางหนึ่งก็อยู่พูนมุมไกลๆครับ อันนั้นเพิ่นก็ มันเป็นกล้องโกโปรครับบ่สามารถถ่ายไกลได้คือกันซูมบ่ได้ พี่น้องแล้วก็บ่มีกล้อง ที่สามารถเข้าไปซูมได้ น่าที่เปิดห้างเพิ่นได้แล้วแต่ว่า มันบ่ เป็นไงครับ เอ๊ะมีหยังให้ซอยบ่ เสียดายว่าบ่มีกล้องขึ้นไปถ่ายนำเนาะน่าสิมีกล้องแบบ มันอยู่สูงนะครับพี่น้อง
เนี่ย เพื่ออะไร
เออมันก็มาบ่ฮอดเด้แต่ว่าขออนุญาต
ทั้งทั้งที่ซุ่มเห็นตาเดียว
เห็นบ่ โอ้เดี๋ยวผมไปซูมทางพุ่นดอกคั่นน่ะ อยู่นี่มันมีแต่ปลาแหม มันบ่บินมาหาเจ้าเนาะ เออเจ้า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 เลี้ยงไว้เดี๋ยวผมกล้องนี้มันซูมได้ เอ้ามันเป็นแม่มันอยู่เด่นน่ะ ตรงไหนล่ะเดี๋ยว เห็นอยู่แต่ว่า ตอนซูม
ได้ช่องกันเห็น มีช่องเห็น
ต้อง ต้องไปหามุมทางนั้นเนาะ
ครับ
พูดมันบินลงน้ำหมดนะ มันใกล้โพดไหม
ใจเย็นเด้อไง
มันมันบินมาหอดผมอยู่ผม ผมว่ามันไกลไปโพด
ว่าไม่เอามันยินช่องบน
เห็นเนาะ
เลยลงล่าง ก็ผมให้เฮียออกหลายดอก
<laughs> กำลังหามุมอยู่อ๋อนี่นี่เห็นอยู่แต่มันมัน ซูมเต็มทีแล้วครับนี่ อ๋ออยู่ตรงนี้มันผลได้ไล่ขางเนาะ
ครับ
ถ้าซูมได้ไล่อัน อีกไล่หนึ่งมันที่ชัดก็นี่อยู่ เออนี่นี่นี่ ครับห้างอยู่ตรงนี้ ขันไปทางนั้นก็เป็นสาน้ำ ขันไปทางพุ่นก็บังต้นไม้ แน่เพิ่นว่าบ่เห็นหยังเลย อืมห้างบักใหญ่เสียดายมันมันภาพอยู่ตรงนั้นเฮาเฮาบ่สามารถเห็นได้ สำมักควันบ่นี่ แล้วเราตอนเอาลงมานี่ ต้องไปให้ไปฮับบ่ โอ้เสียดายให้อย่าไปไทย แบบสามารถเห็นภาพอยู่ตรงนั้น นะครับพี่น้องต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราบ่สามารถเข้าไปเข้าไปในระยะที่สามารถถ่ายได้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึง
แต่มันหนามันหนาว่าหอดบ่ ถ้ามุมนี้ก็น่าเห็นชัด
มันบ่มันเห็นอยู่แหละมุมนั้นแต่ว่าผมบ่กล้าไป เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอียงเอาแล้ว น่ะเห็นเห็นทางย้ายหม้องแล้ว เออเพิ่นเพิ่นตัดทางแล้วตอนนั้น
ตัดละ
ตัดแล้วตัดแล้วพี่น้อง ตัดได้แล้ว ถ้าเบิ่งตอนตอนลงแล้วกันนะพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่กล้าถ่ายใกล้แหมย้าน นี่ถ่ายได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะนี่ เข้าไปใกล้ย้าน อยู่ไสบุ เจ้าเอิ้นกล้องกล้องเจ้าจี้ไว้โลดเพราะว่าตอนตอนนั้นผมสิไปซูมอยู่ในกล้องนั่นล่ะ ในในกล้องนั้นตอนเฮาเฮาตัดผมสามารถซูมเข้าไปได้ โดยที่เฮาบ่ต้องซูมจากตรงนี้เฮาซูมจากกันโปรแกรมโปรแกรมตัดต่อ
โอ้ถ้าจับก็ดีตกตั้งคนตกตั้งนั้น
ห้วยห้วยห้วย เอาชัวร์เด้อบ่ต้องรีบร้อนบ่ต้องรีบร้อน โอ้ชัดชัด มุมมันห้างเพิ่นก็อยู่มืดพอดีพอดี ปาดไปได้หลายเติบแล้วตอนนั้น
เบิ่งทางผมเนี่ย ตั้งได้บ่
มาแล้วมาแล้วโอ้ยระวังระวัง
ครับ
ขาก่อน
โอ้ ปวดเสียกลับไปเลยเด้อ
ปลดเลยเตี๋ย
ครับหมดแล้ว
เอายังไงบ้านี่
ก็นี่ละ
เอารอบไหมเอาคู่น้ำบ่
บ่ครับหมดแล้ว
ปลดแล้วเนาะ
ครับ
ผมเอาเชือกไปเลยเด้อ
ครับ
โอ้ยหนัก พี่น้องดูดู แม่มันยังไตอยู่นี่ ใส่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอ โอ้สดๆพี่น้อง อันนี้เพิงหยังออดเพิงหลวงติ
ผึ้งหลวงครับ
เพิ่งรู้ตัวมัน
มันจะมีผึ้งหลวงผึ้งโพง
ใหญ่แห้ง
อันนี้ผึ้งหลวง
อืม เอาเอาสำนีก้อนนั่นเนาะ
เหมือนแล้วครับ
เมื่อแล้ว
เหมือนแล้ว
ว้าน้ำท่วมเลย
มีแต่ไปหารังไม้อีกแล้ว
เอาละแม่มันนี่เอาออกไหนบ่นี่ออกบ่ได้แล้ว
แมวกับไปสั่นแหละเดี๋ยวจังไปคัดเอา
เอาไปน้ำกันติ
แม่นครับ
ปะโถ แต่ว่าหมู่มันอยู่เฮียนก็มีแหละว่าเพิง อยู่เฮียนเป็นเพิงหยังเพิงบ้านติ
ผึ้งโพง
เพิงโพง เพราะอยู่บ้านก็มีเพิงคือกันครับแต่มันเพิงโพง โอ้สวยงามพี่น้อง เรื่องได้ตัวเป็นๆเห็นไหมนี่ ตัวเป็น
ผึ้งหลวงนี่เป็นผึ้งที่ หัวน้ำมันนี่แพงกว่าหมู่แล้ว
ๆแม่นบ่ โอ้ยงามงามงาม ก็ได้น้ำสดๆเลย
ไปครับ
ไป
เนี่ย อันนี้นี่ นี่เห็นไหมตัวมันจะยาว
อืม
นี่ ผึ้งหลวงนี่จะตัวยาว
แม่นแม่น ตัวป้อมๆก็เห็นสูตรท่านแล้ว
แต่ผึ้ง ตัวป้อมคนนี้ก็จะเป็นผึ้งผึ้งโพง
ผงโพงอ๋อ บ่หายติซุนี่คือจังจับง่ายแท้
หายแล้วครับ
อืม
อย่าไปยานมัน
อืม
ตอดก็บ่ปวด
โอ้โห
เขาคลองหรือว่าบ่ปวด
เดี๋ยวๆจังจังไปถ่ายตอนตอนเลี้ยงอยู่บ้าน
หลายโลอยู่
โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย อันแบตก็หมด
เอากล่องกล่องมาไปตั้งอยู่นั่น
บ่แม่น หึ
มีบ่
อิหยัง
กล่องกล่องยาวมาหมดแล้วนะ
บ่เอามาหมดแล้ว
ครับ
มันร้อนแบต ถ่ายน้ำโคกน้ำปลาเท่ใดร้อนยามนั้น อากาศร้อนมันดับไป
อยู่น้ำมันอยู่น้ำมันเขามันเอาง่ายอยู่เพราะว่ามันต้นไม้บ่ค่อย
โอเค ครับ
สูง
อันนี้
บ่ค่อยมีต้นยาง
เพิงหลวงอันนี้อยู่ต้นหยังครับ เมื่อกี้
จัก
เอิ้นชื่อบ่ถูกเป็นโทนเนาะ
เป็นโพน
เป็นโทน
เครือไม้สุดๆเลย
ครับ
ช่วยจะบูขึ้นไปได้
ชุดนี้ประมาณ สี่โลอันนี้เป็นด่างมันก็อยู่ประมาณ สี่โลครับพี่น้อง
อันนี้ซิโร่คืนเลยเลขกลมๆเลยตัวนี้
สี่โล ครับตัวนี้ประมาณสี่โลอ่ะขอเบิ่งตัวนั้นนะครับตัวน้ำมานี่อันนี้รอบ รอบสองครับเมื่อกี้ถ่ายโกโปรอันนี้เป็นกล้องจาก อ่าของ ชุด กล้องมือถือครับอ่าครับสี่โลเห็นเห็นพี่น้อง ชัดเจนสองชุดนี่ก็คือแปดโลครับ หัวน้ำนี่ ครับปี เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่ถ้าเกินมาซ่อมเมืองใหม่เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อมี ห้างใหม่งามๆเดี๋ยวเพิ่นพาไป ตีอีกรอบหนึ่งครับโอเคครับสวัสดีครับ
ไปแน่นอนครับ